คุณผู้ชมครับ เหลือเวลาอีกเพียงแค่ สอง วันนะครับ กับโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด ครับ เมืองทองจะลงสนามในฟุตบอลไทยลีกนัดตกค้างนะฮะ ในวันสงกรานต์ครับ สิบสาม เมษายนนี้นะครับ จะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียม รับมือการมาเยือนของทีมอุทัยธานี เอฟ ซี นะฮะ คู่นี้จะลงสนามช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงนั่นเองครับ ซึ่งแฟนคลับสโมสรเมืองทองของเราท่านไหนนะฮะ ใครที่ไม่ได้เดินทางออกต่างจังหวัดไปหาครอบครัวต่างจังหวัด หรือออกไปเที่ยวต่างจังหวัดนะฮะ หรือว่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้เริ่มเดินทางออกต่างจังหวัดนะฮะ ก็อยากให้มาช่วยกันเชียร์นะครับ ที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับ การเจอกันกับอุทัยธานีนะฮะ จะเป็นการเจอกันแบบเย้าเยือนเลยนะครับ สัปดาห์นี้เราเจออุทัยธานีที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมเสร็จปุ๊บนัดถัดไปครับ ยี่สิบเมษายนครับ เราจะบุกเยือนอุทัยธานีต่อเนื่องเลยนะฮะ ซึ่งณตอนนี้โปรแกรมการแข่งขันไทยลีกก็ล่นลงมาก็เหลือน้อยลงไม่กี่นัดเท่านั้นแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้โค้ชจีโน่สตาฟโค้ชทีมงานเองก็พยายามที่จะโฟกัสในเรื่องของการจบอันดับให้ได้ดีที่สุดในโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกนะฮะ แล้วก็ยังมีโจทย์ที่ เราผ่านเข้ารอบฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายด้วย ก็คือจับฉลากมาจะบุกไปเยือนสุโขทัย เอฟ ซี แต่ตอนนี้ต้องโฟกัสในเรื่องของฟุตบอลไทยลีกที่จะเปิดบ้านรับมือการไปเยือนของทีมอุทัยธานีก่อนเป็นอันดับแรกนะครับคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้นะครับโค้ชจีโน่สตาฟโค้ชทีมงานเองก็ได้แยกนักเตะออกเป็น สอง กลุ่มนะครับ น้องๆที่กำศึกในฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในเกมที่บุกไปเอาชนะ ทูแบงคอก ยูไนเต็ด มาได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ในช่วงต่อเวลาพิเศษถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ ก็แยก rehab แยกฟื้นฟูอาการล้ากับโค้ชจูเลียนนะครับ โค้ชฟิตเนสของสโมสรเมืองทองนะฮะ ส่วนน้องๆที่ไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามในเกม เอฟ เอ คัพที่ผ่านมานะครับ ก็แยกมาฝึกซ้อมกับโค้ชจีโน่แบบเต็มๆเลยนะครับ ซึ่งอย่างที่โค้ชจีโน่พูดไว้หลังการแถลงข่าวที่เราบุกชนะทูแบงคอกนะฮะว่าหลังจากเนี้ย นักเตะกิเลนผยองจะเริ่มมีผู้เล่นที่สลัดมาช่วยทีมได้เพิ่มมากขึ้นนะฮะ อย่างแบงค์โปรเชตทอดสนิทเองหรือพี่โดทิสตองโดนะฮะ ถึงแม้จะกลับมาฝึกซ้อมได้ สองคนนี้ก็ไม่มีชื่อในหลายๆเกมที่ผ่านมาด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่าโค้ชจิโน่เองก็อยากจะได้นักเตะที่พร้อมสมบูรณ์สำหรับการลงสนามนะครับ ตอนนี้นักเตะที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ก็น่าจะเป็นเพียงแค่อาลีซิโซโก้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเองนะครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของขุนพลกิเลนผยองณสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมก่อนที่จะเหลือเวลาอีกสองวันครับจะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมแห่งนี้เล่นน้ำชุ่มฉ่ำเล่นน้ำสงกรานต์กันนะครับในการรับมืออุทัยธานี เอฟ ซี ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงนั่นเองเดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับมาเช็คความพร้อมของสโมสรเมืองทองของเรากันนะฮะแอดก็จะทิ้งท้ายให้ชมภาพบรรยากาศการ training บางส่วนของขุนพลกิเลนผยองในช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าพื้นสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมเนี่ยกลับมาสวยงามอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะหลังจากผ่านคอนเสิร์ตใหญ่ๆมาหลายคอนเสิร์ตแม่ต้องชมทีมงานพี่ควีนครับดูแลพื้นสนามได้อย่างเนียบสุดๆเลยล่ะครับ